เลือกสักทีกับทีเบรก สนับสนุนโดยทีเบรกหอมแบบชาอังกฤษต้นตำรับ
อ้าวอยู่ในช่วงเลือกซักทีกับทีเบรกเลยนะคะ กติกาก็เช่นเดิมเรามี ห้า รสชาติจากทีเบรกให้เลือกเลยนะคะ White Grape Apple ชานม original และเลมอนเลือกถูกตามที่อยู่ในกล่องข้างพี่เป๊กรับไปเลย
รับไปเลย gift set นะฮะนี่จากทีเบรกนะครับสวัสดีครับน้องแพม
ฮัลโหลแพม
แพมอยู่หรือเปล่าเนี่ย แพม
แพม
อะไรแพมเนี่ย
ฮัลโหลแพมเราจะ
แพมอยู่ไหน
อาจจะต้องเรียกเป็นภาษาอังกฤษเป็นแพมไง
สวัสดีค่ะ
อ๋อมาแล้ว
แพม แพมแพมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ภูเก็ตค่ะ
อ๋อ
อ๋อสัญญาณไกลไงภูเก็ต
ครับผม
กว่าจะเดินทางมานี่
ครับผม
<laughs>
อ่ะน้องแพมครับวันนี้เลือกหนึ่งรสชาติจากทีเบรกเลยดีกว่าจากห้ารสชาติ ชอบรสชาติอะไรมากที่สุด จะต้องบอกอีกทีไม่เอ่ย
เอารสต้นตำรับ
ต้นตำรับ ไม่เปลี่ยนใจนะครับ ขวดฝาสีแดงมีแอปเปิลกับต้นตำรับเลือกต้นตำรับนะครับ
ไม่เปลี่ยน
ค่ะพี่แป๊กคะหนูเลือกแล้ว
origi นี่ไงเห็ด origi
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ฮะ
อ่ะพี่แป๊กเปิดสิว่าน้องแพมเลือกถูกหรือไม่ตึงตึง
ชารสต้นตำรับ
ตึง
original ถูกหรือเปล่า
อ่ะ
แวบ
<laughs>
ถั่วต้ม
น้องแพมเลือกถูกเลยนะคะก็ได้รับ gift set จากทีเบรกเลยนะคะน้องแพม
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับยินดีด้วยนะครับน้องแพมภูเก็ตนะครับยังไงก็มาร่วมสนุกกันได้นะถ้าใครอยากจะได้ gift set จากทีเบรกแบบนี้นะทุกวันนะครับ
ใช่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปหาลองชิมเองง่ายมากห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ
อ่ะ ใช่นะฮะจะได้รสชาตินะฮะแบบชาอังกฤษแบบต้นตำรับทีเดียว
ใช่แล้วนะคะแต่ตอนนี้
มา
The Bottom Blues เนี่ยเขาพร้อมที่จะโชว์เพลงต่อไปแล้วคุณเป๊กซึ่งอยากจะบอกเพลงนี้เป็นเพลงรักแบบงอนๆกันอะ
อ่า ใช่รู้สึกว่า ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วเป็นเพลงรู้สึกว่าเป็นเพลงญี่ปุ่นด้วย
อ่าทำไม
เออขอให้
ขอให้ ให้
ใช่ใช่ใช่
นี่เขาชอบใหญ่เลยนะ
<laughs> ไม่เคยเล่นเดี๋ยวเอาไปเล่นนะโอ้เพลงนี้เพลงญี่ปุ่นเราจะมาร้องเพลงญี่ปุ่นกันนะฮะ
เพลงอะไรคะ
บ้องร้องมาพร้อมกันเลยจาก The Bottom Blue ขอให้
ให้
ไป
อะไรคะ
ขอให้เธอต้องทุกข์ทน ขอให้เธอต้องร้อนรนจนทนไม่ไหวขอ ให้เธอเจ็บช้ำปางตายและขอ
Live in Bang Room.
เพลงนี้ แด่เธอ เธอที่ทำให้ฉันต้องเสียใจเธอที่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ เพลง นี้ ฝากไว้ เธอที่ทำให้ฉันหลงงมงายทรมานคือความฝันบ้าบอ ขอให้เธอไม่เหลือใคร ขอให้เธอไม่พบรักที่จริงใจขอให้เธอผิดหวังเรื่อยไปที่รักใคร ต้องเสียใจ ขอให้เธอต้องทุกข์ทน ขอให้เธอต้องร้อนรนจนทนไม่ไหวขอให้เธอเจ็บช้ำปางตายและขอสุดท้าย ฉันขอให้เธอกลับมานะนะนะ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 นะนะ คือชีวิต ที่มันขาดเธอ มันจากกันที่มันช่างว่างเปล่ามันกับฟ้าที่มันไร้ดวงดาวและที่ฉัน บอกไป ไม่ตั้งใจ ที่เธอคิดร้ายอะไรก็แค่กลัวถ้าเธอเสียเธอไปจริงๆขอให้เธอไม่เหลือใคร ขอให้เธอไม่พบรักที่จริงใจขอให้เธอผิดหวังเรื่อยไปที่รักใคร ต้องเสียใจ ขอให้เธอต้องทุกข์ทน ขอให้เธอต้องร้อนรนจนทนไม่ไหวขอให้เธอเจ็บช้ำปางตายและขอสุดท้าย ฉันขอให้เธอกลับมานะนะนะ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  นะนะ ขอบคุณครับ
กับเพลงขอให้ เออ
ขอให้
แน่นอนนะสำหรับเพลงนี้หลายๆคนก็ร้องกันได้กันแล้วเออเออนะเนื้อหาเป็นยังไงนะอีกทีนี้ไทนี่เขาบอกว่าเป็นช่วงงอนๆที่หลายๆคนมองไม่ค่อยเห็นในช่วงงอนหรือทะเลาะกัน
<laughs> ใช่แล้ว ใช่ ยังไงคะ
ยังไงอะเพลงเนี้ยแอมมี่
อ่ะ <laughs>
มันเป็นเพลงสาปแช่งพี่สาป
ไอ้บ้าทำไมอะ
สาปแช่งให้เขาไม่เจอคนรักที่จริงใจ
อื
เออ
อ่า
ม
และสุดท้ายขอให้เขากลับมา
หาเรา
เน่
อืม
เออว่ะคือไม่
งี้
เออ
สมหวังกับเราแล้วคือไปแล้วอะแต่สุดท้ายขอให้ไม่เจอใครขอให้กลับ
ใช่
ใช่
มา
ใช่
เออดีหลายๆคนคงถูกใจกับเพลงนี้เพราะ
ใช่แล้ว
ครับผม
คิดเหมือนแอมมี่
หนุ่มๆหลายคนคงประทับใจในมิวสิกวิดีโอเพราะว่า
ครับ ครับ
ใช่สิ
สาวเต็มไปหมดเลยทำไม
เออ
ใช่
Bottom Brew ชอบใช้สาวๆเต็มไปหมดเลยอะคะ
ตอนใช่ไม่ขอถามเรื่องอื่นเลยตอนนี้ถามเรื่องเดียวเพราะเป็นจุดที่เราไม่เข้าใจ
<laughs>
เป็นเพราะมือเบสของผมเลยครับ
ยังไงคะ
ไอ้คุณเบนซ์เนี่ยเหรอ ยังไงเบนซ์นี่ แก้ตัวเลย
มีไมค์ให้ด้วย
มีไมค์เลยเบนซ์
ครับ
มันขอร้องตั้งแต่คือมันตั้งแต่มิวสิกวิดีโอเพลงแรกเลยนะ
อ่า
มีเพลงอะไรบ้างที่สาวเยอะดีกว่าเริ่มตั้งแต่เพลงแรกเลยฮะ
ครับผม one two three four five love you
อ่า
เออ
ห้าคน
ห้าคน
อ่าห้าคน
ห้าคน
ครับ
เออแล้วก็มี
แล้วก็
มันเริ่มเปิดก่อนอ่ะ
อ่า
ครับห้าคนห้าคน
เพราะอะไร ทำไมถึงดึงมาห้าคน
คือ
เพราะเรามีสี่คนนี่ไม่ครบคู่นะเกินด้วย
ไม่ครบครับไม่ครบ
ไม่แบ่งพี่สักคน
เพราะมันเป็น one two three four five ไง
ใช่
อ่าตามเพลง
ใช่ครับใช่
อ๋อเอ้ย
ตามเพลง
เร็วสามสี่ห้า
ถึงว่าก็เลยมาห้าคน
ไอ้วันหลังแต่งถึงสิบดิ
<laughs>
แล้วเวลาท่อนฮุกนะ one two three four five six seven เอ๊ะ
two three บางทีก็เหนื่อย
ฮุกไม่ได้ฮุกไม่ได้
ไม่แล้วตามมาด้วยฮูวีฮูเนี่ย เล่นในน้ำอีก
ครับผมมีพระมีพระเอกก่อนครับพระเอกพระเอก
อันนี้กี่คน เออ
พระเอกประมาณเกือบยี่สิบ
อ่า
อ่าแล้วก็มีฮูวิฮูเนี่ยครับเล่นในน้ำ
อ่า ในน้ำ
ครับผมประมาณ
เออ
casting เองหมดเลยปะคะ
คือจากบนบกแล้วเริ่มลงน้ำแล้ว
ใช่ casting กันเอง
อันนี้คือเป็นความต้องการของเบนซ์อีกเหมือนเดิม
ว่า
<laughs>
อยากจะครึ่งบกมันต้องครึ่งน้ำด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เออ
ใช่เพราะเบนซ์เป็นครึ่งบกครึ่งหนัก
อ่า ต้องอย่างงั้น
นี่ แกว่าเบนซ์เป็นสิงโตทะเลทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ มีอีก มีอีกก็ล่าสุดเนี่ยก็ขอให้
ครับขอให้ครับครับ
เออ
ขอให้ก็เยอะนี่ไง
ขอให้
ใช่ครับ
สิบสิบสองคนเป็นนางสิบสอง
จะ
แล้วทำไมต้องเป็นสิบสองไม่มีไม่มีอ่าความแน่นอนเลย
ไม่เพราะเพราะชุดค่าชุดมีแค่ตัดได้แค่สิบสองตัว
อ๋อ คือซื้อผ้ามาตัดได้แค่นี้ถ้าตัดได้เยอะก็จะมีอีก
เอ๊ะอะไร คือ คือขอแค่ให้มีสาวๆมาใน เอ็ม วี เท่านั้นแหละเพราะมันเป็นภาพจำของ The Bottom Blue แล้วหรือเปล่าฮะ
อ่า
ผมนี่ไม่เลยนี่บังคับอย่างเดียวเลย
จริงเหรอเอ้ยเหตุผล
อ้าว
มันมัน
อยากรู้จริงเพราะเพราะอะไร
ที่จริงที่จริงไม่ใช่ผมจริงมันนั่นแหละ
เพราะ
คือพี่เข้าใจตอนมันเรียนเรียนที่คริสเตียนมามันไม่มีผู้หญิงไงพี่อ่
เออ อ๋อมันอึด
อ่า
า
อัดอันนี้ผมเข้าใจเพราะมันชายล้วนเหมือนผม
เข้าใจนะ
สวนกุหลาบชมพูฟ้าตอนนี้โตเป็นสาวกันหมดแล้วบางทีสวยกว่าผู้หญิงอีกบางคน แต่ว่าก็อึดอัดช่วงนั้นอ๋อความจริงเป็
อ่า
อ๋อ
นเอมมี่คือจะโยนให้เพื่อน
ใช่ครับ
ใช่
อ่าโบยไปให้เพื่อนไปลองเคยคิดไหมว่าสมมติว่าถ้าไม่มีสาวๆใน เอ็ม วี เนี่ยรูปแบบ เอ็ม วี ของเราจะเป็นยังไงถ้ามีลายเรื่องหรือเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยเคยคิดไหมฮะ
อ่า ไม่เคย
ไอ้สองตัวไม่ทำงานถามมันเถอะ
<laughs> ไม่ไม่มีไม้เอาไม้มาด้วยเอาไม้มาด้วย
ยีนยีนแล้วก่อนเลยคุณยีนนะ เคยคิดไหม เอ็ม วี ถ้าสุดท้ายเนี่ยไม่มีสาวๆจริงจะเลือกหนุ่มๆมาแทนไหมหรือว่าถ้าสาวเยอะแล้ว
อ่า
เอาเป็นแบบ เอ็ม วี หน้าสาวสาวแตกแทนไหม
<laughs>
ผมผมว่ามัน
ชอบเลยยีนบอก
โอเค
มันมันมัน
ผมว่ามันก็ฮาดีนะ
ชอบ เออ
อ่า
เออว่าผมผมผมชอบแกล้ง
เออเคยคิดไหม
เคยพี่เป็นปะเนี่ย
อ่า
ไอ้มันจับซิกแพคเราจริงด้วย
แล้ว
ไอ้ยีนมันเป็นจอมยุทธนะพี่พี่อย่าไปใกล้มันมาก
ยีนอยากรู้
ทำไมจอมยุทธอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จอมยุทธจอมยุทธ
ยุทธ
เฮ้ย
ยุทธตัดหรือเปล่า
โอ้นิสัยไม่ดีเลย ปะผมว่าต้องยังไงก็ก็ก็ต้องมีผู้หญิง
เออ
อ่า
มันมันไม่บอก
คือคิดว่าเอ็ม วี หน้าคือเป็นภาพจำของ The Bottom Blue ก็ยังมีผู้หญิงอยู่
ใช่ต้องมีต้องมีผู้หญิงไม่มีไม่ได้
เออ เออเออเออนะครับยังไงก็คอยติดตามแล้วกันว่าน่าจะมีแน่นอน
ใช่แล้ว อ่ะแต่ก่อนที่จะนี่กันเราถามประเด็น เอส เอ็ม เอส ซึ่งเราถามแอมมี่ไปตั้งแต่แรกแล้วว่าขอให้อะไรถามคนอื่นบ้าง ไหนๆใหม่อยู่กับคุณยีนแล้ว
อ่ะ
อยากจะขออะไรคะ
ขอตังค์แล้วกัน ขอตังค์หน่อยดิ ไม่มีเงินใช้เลย โอ้ย
แต่ประเด็นประเด็นคือไม่ใช่ประเด็น
แล้ว
เอส เอ็ม เอส คือขอให้ไง
เออ
ขอให้
ลักษณะเหมือนแบบเดินลงสะพานลอยแล้วเจอยีนอะ
<laughs>
เพครับพี่
ขอให้อะไรคะ
ขอ ขอตังค์ได้ปะ
ขอให้
ขอให้ได้ตังค์
ขอให้เธอกลับมา
โอ้
เน่
มีใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
เอมมี่ นี่คือเรื่องราวของชีวิตยีนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้
แม่ง ถ้าแฟนปัจจุบันฟังนี่ตายเลยนะ
แฟนแฟนปัจจุบันหนีกลับไปอยู่ที่สุพรรณ
บ้าเหรอ
เอาเรื่องจริงมาแซวเลยเนี่ย
จริงเหรอเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นเลยเหรอ
จริงแล้วก็คือคนที่อยู่สุพรรณอะ
เออ
ตอนที่เขามาจากสุพรรณเขาก็มีเหมือนแบบพ่อแม่เขาอะ
อ่า
วางไว้ให้จะแต่งงานกับคนนี้อยู่แล้ว
บ้าแล้วกูมึงอย่างนี้
อ๋อ
เออ
ชีวิตยิ่งกว่าละคร
เลยเหรอ มันเฮ้ยจริงมากเลย
ยีนก็เลยพยายามจะขังแฟนตัวเองไว้ที่กรุงเทพ
ไอ้บ้า
ใช่
อ๋อ
เออ
ล่ามโซ่ไว้เลย
เออใช่ <laughs> บ้า ครับก็เป็นเรื่องราวอย่างนี้ก็คือตอนนี้ชีวิตยีนก็เป็นอย่างนี้แล้วตอนนี้แฟนยีนก็กำลังจะกลับไปสุพรรณ
สุดท้าย
อ๋อโถ
ก็เลยคำเดียวว่าก็ขอให้เธอกลับมา
ขอให้กลับมา
ไอ้บ้ายิ่งชีวิตยิ่งกว่าละคร
<laughs> น่ะ
ผมนึกว่าแต่งเรื่องจริงๆเนี่ย
เธอเธอทำคุณยีร้องไห้แล้วเรามาคุยกับฝั่งนี้บ้างดีกว่าเนี่ยอะ
ตายแล้วไม่น่าเชื่อ
เขาชอบผู้ชาย จริงๆ
นี่ไงสองคนเราเล่นกันเองแล้วเนี่ย
อ้าว ยังไงคะคุณดัชคะขอให้อะไรคะ
ผมผมรู้ว่า
ขอให้
ขอ
ได้จะตอบว่าอะไร
<laughs> รุนรุนแรงมากเลยอ่ะ
เห็นไหม ชอบชอบวงนี้พี่ชอบตรงนี้แหละ เหมือนเอามีดมาแทงข้างหลังกันเอง
โอ้ <laughs>
ทะลุกางเกงในเลยใช่ไหมพี่
ใช่ นี่ไงไม่ต้องสืบแล้วฮะว่าเอ็ม
นั่นแหละสิ
วี ตัวหน้าท่านหนุ่มเพิ่มขึ้นเพราะอะไร
ก็เพราะใคร
น่าจะสองคนข้างหลัง
พระพระยินพระยิน
เพราะยีนะ อ่ะขอให้อะไรคะ
ตามขอบ เออ
ขอให้ ได้มาเล่นที่นี่อีกครับ
โอ
นี่
้
แหมเอาใจแบงลุงขนาดนี้เรียกได้ว่าถ้าไม่ขอก็จัดให้อยู่แล้วเพราะที่ค่ายขอมา
ใช่
ขอละกันขอโปรโมทน้องหน่อยแล้วกัน
<laughs>
เออขอออกทีวีหน่อยแล้วกัน
ขอหน่อยเออเออ ได้ครับยังไงก็เดี๋ยวจัดให้อยู่แล้วนะครับผม
อ่ะ ใช่แล้วอ่ะแต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าถึงเวลาแล้วที่จะมาเจาะลึกทุกคำถามเกี่ยวกับ The Bottom Blues นะคะคุณแป๊ะคะ
ใช่มาชอบกันมาชอบกันโอเคเดี๋ยวเจอกันนะฮะเดี๋ยวบอสทำบูนะฮะพูดคุยกันต่อในแบงค์รูมบูมแรง
อ่า
มีพบรักที่จริงใจ
เลือกซักที กับทีเบรก สนับสนุนโดยทีเบรกหอมแบบชาอังกฤษต้นตำรับ